นช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยซื้อเลขไว้แล้วสองคู่นะคะ ฝันสองคืนซ้อนมีแต่คนเอาเด็กน้อยมาให้นะคะ เป็นเด็กน้อยแฝดนะคะ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเพิ่นซื้อไว้เป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ หน้าเหมือนเดิม เป็นจังใด อันเลขวัดป่าเพิ่นได้เฮ็ดเวทีบ่น่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงวดนี้
อัน ร่างทรงเพิ่นอยู่กรุงเทพบ่ได้มาแมันบ่
แม่นค่ะร่างทรงอยู่กรุงเทพ้
โอ ยเสียดายเนาะอุตส่าห์ตั้งใจ <laughs> เอฟ ซี ก็ว่ารอนะแอดรอรอโอ้สรุปว่าร่างทรงบ่มา
นะคะ
บ่มีคนไปรับเพิ่น
แม่น เพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้มา ปกติเพิ่นสิขี่รถมาเองจากชลบุรีพุ่นแหม่เรามาแหม่
อืมอืมบักไกล
อัน ร่างทรงก็จะเป็นร่างทรงแบบอัน เป็นแบบอันศาลแหม่อยู่ในศาล
เออ
ร่างทรงจีนน่ะ
เออเออ
เขาจะมาร่างทรง แต่ว่าฝันแปลกแปลก
เอาบัดนี้งวดนี้เลขอันวัดป่าบ่ได้เฮ็ดพิธี
แม่น
แต่ว่าโค้งสุดท้ายน้าจอยฝัน
แม่น
คลิปแรกโค้งแรกรู้สึกว่าจะเป็นเลขแม่เจ้าฝากซื้อเก้าห้าห้าเก้าได้เนาะถ้าข่อยจำบ่ผิดข่อยบ่ได้ข้อมูลมาจำได้อยู่มันเลขหางเดียว
แม่น แม่น แม่น
น้าจอยฝันนี่ยังค่ะ
ฝันว่าได้อุ้มลูกฝาแฝดสองคืนว่ะ
เอาคือฝันดีแท้
ผู้หญิงกับผู้ชายพร้อมแล้ว
เด็กน้อยซ้ำใดลูกออกมานี่
ออกมาใหม่ๆเลยเหลียว
ออกแดง
อืมออกมาปุ๊บอันจักผู้ใดเขาจะว่าออกมาได้ได้ไปท่านได้พ่อสองชั่วโมงอยู่
ๆจ้า
อันก็เอาลูกมาให้แม่ผู้หญิงผู้ชายก็อุ้มเอาคนละข้างเนาะ
ไปคลอดอยู่โรงพยาบาล
บ่บ่แม่นมีคนเอาเด็กน้อยมาส่งอยู่เฮียน
เจ้าเป็นผู้คลอด
บ่บ่ได้คลอด มีคนผู้หญิงผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาส่งอยู่เฮียน
มีผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้
แม่น
อยู่เฮียนให้เป็นลูกเจ้าหรือให้ซื่อๆนี่
เอาเลยว่าให้ไปเลี้ยง
เด็กน้อยแดงๆอยู่นี่
แม่นฝาแฝดสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
เจ้าก็อุ้มเอาสองข้างจังสิ
แม่น
ปาดคือตี คือตีง่ายแท้เอาจะตีว่าจังไดให้เจ้าได้เลขแล้ว จะเขียนเลขไว้ปะ
เขีย อันอยากก็ได้เลขแล้ว
เจ้าเขียนเลขไว้ตัวใดเจ้าฝันว่าคนเอาลูกอันเด็กน้อยมาให้สองคนเด็กน้อยแฝดนี่
ซื้อซื้อแปดหากับเจ็ดศูนย์ไว้
แปดห้า กับเจ็ดศูนย์ไว้
แม่น
เราฝันว่าเพิ่นเอาเด็กน้อยแฝดมาให้
แม่นผู้หญิงกับผู้ชายถือเอาสองข้าง
อุ้มเอาสองข้าง
อืม
แดงๆอยู่นี่
แม่นหัวเตาออกมาเลย
อืมคือฝันดีแท้
จะก็เลยถามว่าลูกผู้ใดนี่บ่รู้จักแต่ว่าเขาเจ้าบอกให้เอามาส่งเฮียนหลังนี้
ให้เอามาให้เจ้าอยู่เฮียน
แม่น
เอา
เอามาส่งเฮียนหลังนี้แหละ
ป้าดคือฝันดีเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ปะ
บ่
เจ้าซื้อแต่เอกชนไว้
แม่น
ตัวละจักบาทนี่
โอ้ตัวละเศร้าบาทเนาะ
อืมอืมอืมตัวละเศร้า
บัดนี้ อันลูกไผนี่บ่ฮู้แต่ว่าเขาให้มาส่งเฮียนหลังนี้
อ้าว
ผู้ใดออกมาเอากระซามเขาให้มาส่งเฮียนหลังนี้
เอาคือเว้าคักแท้เจ้าเจ้าเอาบ่นี่
เอา
อืม
เลี้ยตัวเด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยแดงๆอยู่
อืม
อืม
ก็ว่าโอ้ อันพอดีน้องแท่นมันกินนมก็มีนมอันขวดให้มันกินพอดีนั่นแหละเลยวางสิแหละ
เลยสิเลี้ยงซ่ากัน
เออลิสิเลี้ยงซ่ากันสามคนลิสิเลี้ยงซ่ากันเลย
เราเขาเจ้าเอาเด็กน้อยแฝดมาให้เจ้านี่เจ้าอุ้มสองคนข้างนี้ผู้หนึ่งข้างนี้ผู้หนึ่งเป็นส่วนตัวเจ้าเจ้าตีว่าจังใด
ตีบ่เป็นเลยเล็กน้อย
ข่อยเคยฝันข่อยเคยฝันแบบนี้ล่ะเลขออกหยังหูบ่
เรื่องหยัง
ข่อยเคยฝันว่าอุ้มเด็กน้อยลงเฮียนเด็กน้อยแฝดคือกัน บันไดบันไดลิงอันว่าเป็นบันไดลิงบันไดมาบ้านเฮาน่ะบัดนี้ข่อยเลยสิตกข่อยลงข่อยมาฮอดกลางมันมันสิมีประมาณเจ็ดขันนะข่อยฮอดกลางหนึ่งข่อยสิล้ม
อืม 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 อืม
ข่อยสิตกข่อยก็เลยข้างหนึ่งเขาอุ้มข้างหนึ่งข่อยหิวปีกเอาแม่เด็กน้อยมันมีมันมีมันนุ่งเสียเนาะ
อืม แม่น
ข่อยยองลงยองลงจนฮอดขันสุดท้ายเลขออกหยังหูบ่ เลขออกสี่หนึ่งหนึ่ง
ไม่
งวดนั้น คันคันข่อยฝันจังซี่มันมันต้องออกบ่ออกสี่หนึ่งหนึ่งมันก็ออกหนึ่งสี่หนึ่ง แต่ว่าเจ้าบ่ตีมันบ่
บ่ตีเพราะว่าฝันสองคืนซ้อน
ฝันแบบเดียวกันเลย
แม่นฝันมีมีแต่เด็กน้อยฝาแฝดผู้เก่านี่แหละ
เอามาให้อีก
อืมก็เอาคือว่าเอาแล้วคือว่าเอาแล้วคือเอามาส่งคักส่งแน่แท้ มันสิเป็นสี่เป็นแปดพุ่นติสิเอามาส่งเลยวางสิ
อืมเอาเอา
มันก็มีแต่มีแต่ครูเด็กน้อยฝาแฝดมีแต่ครูเด็กน้อยฝาแฝด
เอาข่อยข่อยเขียนลงเนี่ยเด้อ
อืม
คันข่อยเขียนลงข่อยสิเขียนสี่หนึ่งหนึ่ง
อืม
กับหนึ่งหนึ่งซื่อๆนี่นะ
แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี สิตีจังใดเด้อแต่ว่านนทิยาตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง น้าจอยบ่ตีมันบ่
แม่น
หรือเจ้าคิดว่าเลขเจ้าซื้อไว้แล้วเลขเจ้าเขา อันแปดห้ากับเจ็ดศูนย์นี่ส่วนตัวเจ้าจะมักตัวใดหลาย
มักเจ็ดศูนย์หมดแล้วเนาะ
มักเจ็ดศูนย์เน้นเจ็ดศูนย์นั่นบ่
เพราะว่ามักเจ็ดศูนย์เพราะหยังเพราะว่าเพราะว่าเลของค์ผ้าได้เกิดเราเกิดเด้เพราะว่ามันเราเกิดวันที่เจ็ด
อืม แล้วเลขแปดห้ามาแตาไส
เลขแปดหานี่อัน มักมักมัก คิดมักเลขแปดหา
ก็เลยซื้อไว้สองคู่
แม่นเลยซื้อไว้สองคู่
อันน้าจอยซื้อไว้ น้าจอยซื้อไว้นี่มีสองคู่เท่านี้แมันบ่
แม่นค่ะ
แล้วก็ฝันว่าเขาเจ้าเด็กน้อยแฝดมาให้
แม่น
ฝันสองมือเลย
แม่น
อืมฝันดีให้เนาะแต่ว่านนทิยาตีเป็นน้าจอยอุ้มเด็กน้อยแฝดตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าจะตีเลขสามกราฟนั่นอาจจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งหนึ่งแต่ว่านนทิยาว่ามันเคยออกสี่หนึ่งหนึ่งก็เลยตีสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็เลขสองตัวตีได้สองสองอย่างอาจจะหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ
เนาะ ป้าเจ้าบ่ตีเลยมันบ่
อืมเขาว่าหาเด็กน้อยฝาแฝดมาส่งเฮียนหลังนี้
อืม เลขบ้าน อันนั้นบ่แม่นสองหกเลย
แม่นแต่ว่าเขาว่าหามาส่งเฮียนหลังนี้แหละ เขาว่ามีผู้หญิงในหันผู้หนึ่งให้เอามาส่ง บัดนี้ก็เลยว่าเอ้าผู้หญิงก็ผู้เดียวจ้าหมดเฮียนนี่ว่ามัน
ก็มีแต่เจ้ามันบ่
นอกนั้นก็มีแต่ผู้ชายเนาะ
แม่นอยู่ลูกเจ้ากับผู้ชายเนาะ
อืม
อืม
เอามาส่งผู้หญิงเฮียนหลังนี้แหละเพิ่นว่าเฮียนหลังนี้สิเอาพะนะ เพิ่นแล้วเอาก็เอาตัว ได้วางสิแล้วเนาะ
ฝันดีให้เนาะ สรุปว่าเจ้าก็บ่ตีมันบ่เจ้าก็สิมีแต่ว่าไอ้เป็นเลขที่เจ้าซื้อไว้มันอาจจะเข้ามันบ่
แม่น
ให้เอามาส่งบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ก็มีแต่บ้านเลขที่สองหกเนาะ
อืม ก็เลยว่า อันมาส่งอีหยังกระดักกระดอแท้เด็กน้อยฝาแฝดนี่เลยวางสิล่ะ
อืมส่งสองคืนเลยบ่
ส่งสองขึ้นซ้อนนั่นไง
เลขบ้านมันเป็นสองหกหมู่สามเลยเนาะ
อืม
เขียนลงก่อนเพื่อเพิ่นถาม
บัดเนียนอุ้มอุ้มจังซี่เนาะอันเขาห่อผ้ามาให้ย่างดีพุ่นเด้ เขาห่อผ้าแพร่ผ้าหยังมาให้ย่างดีผ้าแพร่ขนหนูสีขาวๆสองอัน
อืม
เขาห่อมาให้ย่างดี
เจ้าก็อุ้มมาสองข้างเลย
ก็อุ้มเอาสองขางสิเลย
มือที่สองกับฟันแบบเดียวกัน
แม่น
ก็อุ้มสองข้างคือกันเลย
ก็อุ้มสองขาง
มันก็ตีได้สี่หนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
อืม
หรือสี่หนึ่งหนึ่ง
บัดนี้ก็อุ้มเอาอุ้มเอาเด็กน้อยอุ้ยตาหักคือหยังนี่ผู้หญิงกับผู้ชาย
ฟันมือได้เนี่ย
ผัน มื้อคืนกับมื้อคืนก่อนนี่ล่ะ
ขึ้นทัดไปแล้วก็มาขึ้นสองขึ้นซ้อนเลยฟันว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยมาให้อ้าวสรุปเด้อพี่น้องน้าจอยเพิ่นบ่ตีนะคะ
แม่น อืม
ว่าฝันว่าเด็กน้อยมาให้ที่ว่าเพิ่นซื้อเลขไว้มีแปดหากับเจ็ดศูนย์ แล้วเพิ่นกับฝันว่าเขาเจ้าเอาลูกมาให้เด็กน้อยมาให้เด็กน้อยแดงๆมาให้สองคืนซ้อน เพิ่นอุ้มสองขานะคุณนนทิยาถ้าตีเป็นเลขสามตัวมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งหนึ่งแต่ว่านนทิยาเขียนลงแค่สี่หนึ่งหนึ่งตัดสองตัวจะเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสี่นะคะ เลขบ้านเพิ่นคือเป็นเลขบ้านสองหกหมู่สามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนตัวน้าจอยน้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดศูนย์นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่าน้าจอยงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ อ้าวให้น้าจอยโชคหมานเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สรุปว่าเลขอยู่วัดนี่บ่มีแมันบ่
แม่นค่ะ
บ่มีมีแต่เลขความฝันเด้อค่ะ หน้าป๋องกับบ่ฝันแมันบ่
บ่ทันได้ถามเราอยู่เราเราเราจั่งใดพู้นแหล้ว
เขากาเศร้าบ่
เขาก็เศร้า
อืมส่วนมากเขากาเศร้านี่ส่วนมากบ่ฝันเนาะ
บ่ฝัน
ถ้าฝันนี่คือเขากาเด็กไปนอนอยู่โรงงานเนาะ
เขากะดึกแล้วก็กลับคืนมาเว้านอนอย่างเดียว
อืมอ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ
ค่ะ